อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุภูสุขคนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาเอาแล้วครับวันนี้มันมาเลยเออเดี๋ยวเขาไปขายแล้วเป็นกระเตือด ก็เลยสิไม่ใส่เงียบพี่น้องนะกบเป็นมักเป็นเปลี่ยนใส่แม่งขางช้าเลย กบน่าจะเยอะอยู่เพราะมันเปลี่ยนมากนะครับไปไปเบิ่งทำเลห้องพี่น้อง วันนี้ซีแวะไปอยู่ ซีแวะไปงานขึ้นดีอืมกลางเต็นท์ เอาเจาะนี่เนาะ
แม่น
เอาตัวนี้ดีกว่าไหม เอามาเจาะกัน
ตัวแนวคือก่อน
เดี๋ยวเนาะ
คือกว่ากัน
ทางซ้ายพี่น้องเมื่อไหร่มันหูไปดิ นะ ไอ้สูตรเท่าอย่างไม่ใช่สูตรที่เบี้ยหรอกนี่ ราคาพันเรียพี่น้องเลย พี่น้องดู เห็นทำเลจะได้พี่น้อง เนี่ยรุดแล้ว
เรียบร้อย
นะ เกียงใส่กัน ดีๆใส่เข้าไปนี่ ไอ้ที่ประมาณจักตัวนี่สี่ตัวแล้ว อีกตัวนึงอะไรเอ้า จัดไปบีมเลย เพราะมันเขาสองทางเนาะ
อือฮึ
นะ เออ นี่ครับ ที่อีสานบ้านเฮาพี่น้องอืม บ่ต้องห่วงอุ้ยยังเรื่องกิน แต่มีน้ำ มันเป็นเปลี่ยนมันก็มันมักเปลี่ยนเนาะ นะครับ เดี๋ยวทำเลกัน เดี๋ยวขอติดตามนะครับเขาจะไปใส่อีกที่หลังสายเดียวกันนี่ละ แต่เมื่อสองเขามาหลุดกันว่า มันจะได้กี่ตัวสิมางู มากบ มากระปูรอติดตามพวกนี้ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้าๆครับพี่น้องครับมาในเวลามายามพี่น้องครับ มาลุ้นมั้งครับว่า เงียบห้องสิได้บ่ครับ หลังแรกแหงมานครับ มีกบมาเนาะแต่เมื่อคืนมายามบ่วงก็ กบเต็ดหลายอยู่เลยครับแต่มันจะเข้าบ่ตอนละ นะครับ เอ้ยนี่แตะปลาดินตะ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 เนาะ โอ้ย โอ้มีตัวครับพี่น้องครับ มีตัวครับมีตัวครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ได้ได้ได้นี่นี่มีตัว นี่ หนึ่งตัวนะครับ น่ารักอ่ะ น่ารักพี่น้องน่ารักมั้ย โอ้ มีตัวนะครับเนี่ยครับ อ่าหนึ่งตัวโอ้แล้วเขาจะอาตัวนี้ อ่ะอ่ะอ่ะมาดมาดมาดมาหนึ่งกันยังไงครับพี่น้องครับ มาครับมาเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้องครับ สิมามาเนาะหลังนี้เนาะ ไก่โพ่นใหญ่พร้อมมาจะมีกบเอฟใหญ่เลย อืม มันเงียบเถอะเนาะ โอ้ยปลาเค็งเด่นน้ำเด็ดเด็ดเด็ด นี่น่าจะเจียวอ่ะ โอ้มันมีครับหลังนี้ ไม่มีกบ หลังที่สามมาเนี่ย หลังที่สามหลังที่สาม นี่ครับหลังที่สาม โอ้โหมีครับมีตัวครับมีตัวครับ สิหมุนออกเลยพี่น้องนี่นี่นี่ สิหมุนออกวะ เห็นตาตานี่นี่นี่ครับนี่ นี่เห็นมั้ยนี่ตามเลยครับนี่ สิหมุนออก เงียบยังตอกพี่น้อง เกือบเม็นออกพี่น้องนี่ นี่หัวปลองเข้าไป ข้อคัดอีก นี่ เล่นตายแล้ววะนะ อาชีพรอด อาชีพรอดเด้อคอขัด หาหมองหมุนออกที่ หาทองบางงางเลย อ่า สองตัว ไป เขาที่ละตัว ข้อไปขัดเงียบตายซ้ำ ช่วยดิหาหมองออกสิ <coughs> สามหลังได้สองตัวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังสุดท้าย อึ๊บ หลังสุดท้ายของเรา <coughs> หมานบ่รอ ลุ้นกันครับนี่มาแล้ว โอ้ย บัวคือครับหลังนี้ อันนี้บัวคือครับพี่น้องครับ โอ้ยประมาณปันได ให้สองตัวพี่น้อง เนี่ยที่หลังได้สองตัว นะมันจะไปแก่มือไหม รอชมคลิปต่อไป อ่ะพี่น้องครับยามเงียบแล้วก็สิมาเบิ่งตรงกัน มันไม่น้ำหรอก มาเบิ่งปลาบืนก่อนพี่น้อง ว่าจะได้ป่นได้ต้มอยู่บ่ โอ้ มีอีกตัวนี่ โอ้มีอยู่พี่น้องคนนะ พุ่นพุ่นพุ่นปลาบืนครับ หาหาหมองลงสาพี่น้อง เอาข้อน้อย นี่มาทั้งปี เอ้ยเบิ่งกันโอ้ โอ้ นี่พี่น้อง ไฟต้มใส่ผักกระแยงอยู่ ปลาคอสีเบือลงสานะขออนุญาตเก็บพี่น้อง เวลาเวลาอยู่หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ เบือมันต้องผุนก็มี เอาสิเบิดเรายังอยู่ตัวนี้น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเลย นะ เอาไปต้มใส่ผักกระแยงอยู่หรอก มาทานครับเนี่ยนี่แล้ว